ดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า บรรยากาศเช้านี้ค่ะ พ่อมอด มาฮอดบ้าน
เสียมอยู่
แต่เมื่อวานนี้เด้อพี่น้องจ้า
สวัสดีครับ เสียมอยู่ไส
เสียม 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 เสียมเตยไว้ใส่หือ โอ้ อยู่พุ่น อยู่พุ่นติหือ อยู่ร้านกาแฟติหือ เสียมแหม มันอยู่ร้านกาแฟหรืออยู่ โอ้ อยู่ต้นนั่นตะขบคุณ อยู่ต้นตะขบ เพิ่นมาฮอดบ้านแต่เมื่อวานนี่จ้ะ ยามมื้อแลง ฝนก็ตกพี่น้อง ช่วงมาฮอดช่วงน้องลูกตาลเลิกเรียนพอดี เตยบ่เห็นหรอก เพราะว่าเตยไปรับน้องลูกตาลจ้ะ ยุงก็หลาย ยุงก็หลาย พี่น้องเบิ่ง ฝนตกแล้วยุงหลาย โอ้ย ตาย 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 อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เช้านี้ตื่นขึ้นมาพ่อมอดก็อยู่กับต้นไม้คือเก่า
เป็น ตกก็ตกคักตกแน่ ฝนก็ได้ ตกจนจืดหมด
เราสิเฮ็ดหยังอีก พอที่เตยมาเอาใบไม้ออกแล้ว เตยเห็นต้นอันนี้ เตยยังบ่ทันได้ย้าย เรามาเห็นเรามาย้ายให้แล้วจ้ะ ย้ายให้แล้ว ปลูกหม่องพุ้น ดินที่มันนั่นเปียงค่ะคุณ มีอีกอยู่เด้ พุ้นเด้ อีกต้นหนึ่งอะ อยู่ที่เปิดต้นหนึ่ง เตยจ่งไว้อยู่ นี่ค่ะ ใบกะเพราแดงจ้ะ นั่นละ เตยบ่ทันได้ย้าย บัดนี้เรามาเห็น เรามาย้ายให้แล้วจ้ะ อู้ ไปหาหม่องปลูกก่อน อันนี้ว่าสิเอาลงไปกลางทุ่งนาก็ไปบ่ได้พี่น้อง ฝนมันตกก่อนจ้ะ คุณเอามาปลูกไว้นำกันเลยคุณ สามสี่ต้นน่ะ เอาจ่งไว้แต่ต้นใหญ่ที่มันอยู่ข้างนั่นไว้ บ่ต้องเอามาปลูก แต่ว่าต้นน้อยอะ เบี้ยน้อยเอามาปลูกเลย เอ้า อันนี้ต้นสักบ่เนี่ยคุณ แม่นบ่ ต้นน้อยๆนี่มาแต่ไสเนี่ย ต้นสักหรือต้นหยัง คือเบี้ยสักแท้
อืม
คือบ่เคยเอามาปลูกนี่
ปลูกเคยปลูกอยู่
แม่นบ่
ตัดทิ่มเด้
อ๋อ โอ้เราเคยมาปลูกด้วยแม่นมันตายแล้ว
ขึ้นสูงแล้วก็มาตัดทิ่มเด้
อืม ให้เราไปเอามาปลูกพี่น้องจ้า ย้ายมาปลูก เบี้ยหนึ่งอยู่ข้างต้นผักเกษตรอ่ะ เบี้ยน้อยๆนะคุณ หรือสิเอาไว้นั่นก็ได้ เบี้ยน้อยนะ ได้มาแล้วจ้ะ แล้วปลูกซ้ำนี่นึงก็ติดเด้อพี่น้อง เรียบร้อย3ต้น เรียบร้อยค่ะ พูน บ่แม่นนั่นเป็นเบี้ยมัน
แม่น ปลูกไว้ต้นหนึงอยู่นี่ละมัน
เอาไว้นั่นล่ะ
อาจจะเป็นรากมันยังอยู่มันก็เลยท่อนขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ เป็นอันเสร็จค่ะ หนึ่งกิจกรรม ย้ายต้น กะเพราแดง คุณเจ้าบ่ตัดต้นบักม่วงใหญ่เจ้านี่ลงเตะ
ยังไงเด้อ
เนี่ยมันแก่เบิดแล้วแหม บ่ตัดบ่มแต่ <laughs> เขียวที่เพิ่นตัดต้นอันตัดบกม่วงลงมาบ่มเด้จ้ะพี่น้อง เอาย่านถือเขาตัดอีก เอาไม้ค้ำไว้ก่อน เอาไม้บังไว้ก่อน โอ้ย อัน ป่าแฮ่งรก ยุงก็แฮ่งหลายจ้ะ แต่ว่าโชคดีที่เราตัดหญ้าตัดหยังออกเบิดแต่ปานนั้นยุงก็หลายอยู่ ต้นมะข่าก็กำลังแตกยอดพุ่นล่ะ
งามเลย
มะข่ามะข่าป๊าดขนาดเอาเบี้ยน้อยๆอย่างนี้เนี่ยมาปลูกเบิ่ง
มาตัดอีกซะก็ว่ามองบ่เห็นว่ะ
ต้ นนี้ที่เราเอามาแต่ เบี้ยมันมาแต่ไสหื้อเฒ่าบ่ได้ซื้อเด้บ่แม่นเด้ต้นนี้ ที่เจ้าใส่ถุงหิ้วมาแหมที่เราไปงานอิหยัง
มาแต่คนสาร
แม่นๆๆๆ ที่เราไปงานอิหยังน้องานทาสีโรงเรียนติงานแจกของโรงเรียนติหือ เอาเบี้ยน้อยๆมาปลูก ใหญ่แล้ว อันนี้ก็
ไงเร็วดีว่ะ
อันนี้พยุงไหหลำ ป้าคุณมึงพยุงไหหลำต้นนี้ เบิ่ง เบิ่งมันแตกขึ้นเทิงๆพ่อ
แพงกว่าพยุงนี้2 เท่า
แพงกว่าพยุงอันที่ปลูก เป็นสวนเป็นป่าอยู่นี่พี่น้องพยุงไหหลำ ไปพี่น้อง เอาค่ะ สำหรับ EP 1ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจั่งค่อยพบพ้อกัน คลิปใหม่จ้าขอบคุณ สุผู้สุคนจ้าที่เข้ามา รับชม เข้ามาให้กำลังใจกับช่องต้าวลูกตาลจ้า สวัสดีจ้า